สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ การบอกเล่านะครับถึงสเปคแล้วก็ ของแถมนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับของทาง Samsung นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาพบกับตัว Samsung ตัวนี้เลยนะครับผม Samsung Galaxy เอ สิบสอง นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสเปคนะครับ เรื่องของ การใช้งานต่างๆนะครับว่า ราคาเท่านี้นะครับเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้จะมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกันนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับผม Samsung ก็จะมี การส่งฟรีให้นะครับ ผมมีของแถมให้นะครับ มีสิทธิพิเศษต่างๆให้นะครับ ผมวันนี้ก็จะมาบอกเล่าของตัว Samsung Galaxy เอ สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีด้วยกันสองสีนะครับผมจะมีสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับดีไซน์นะครับที่ โค้งมนนะครับผมจับถนัดมือนะครับด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับบนความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นั่นเองเนาะทำให้การดูหนังนะครับหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมันจะเต็มตามากยิ่งขึ้นนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับหรือว่า คนสูงอายุนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มตาแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมมาถึงด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับเป็นความละเอียด เอช ดี Plus เนาะทำให้เราเนี่ยสามารถรับชมวิดีโอนะครับคอนเทนต์ต่างๆนะครับดูอ่า Facebook เล่นฟีดถ่ายฟีดต่างๆนะครับเล่น Instagram ต่างๆเนี่ยทำให้เรานะครับใช้งานได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวนี้หน้าจอใหญ่แล้วก็ ปรับตัวหนังสือได้ ตัวใหญ่นั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นแล้วก็อ่านได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผม ถ้าอยู่ในมือก็จะประมาณนี้นะครับ กลับมาดูกันที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะไม่มีการอ่าไม่มีตำแหน่งที่สแกนนิ้วมือแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับผมตรงนี้เนาะตรงปุ่ม power นั่นเองนะครับผม ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ two tone นะครับผม แบบเรียบด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมี texture ด้านบนนั่นเองกล้องหลังนะครับผมจะมาพร้อมกับกล้องหลังที่ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมกล้องหลังตัวนี้นะครับเลนส์หลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บภาพความประทับใจระหว่างการเดินทางไปเที่ยวนะครับสถานที่ต่างๆอยากเก็บภาพนะครับตัวนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้สวยคมชัดนะครับเก็บได้ทุกทุกรายละเอียดนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวมันมี ความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนาะถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับเขาจะให้มาเพียงแค่ สิบสาม ล้าน สิบสอง ล้านบ้าง สิบหก ล้านบ้างนะครับตัวนี้ก็จะให้มาเต็มที่เลย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับสวยทั้งกลางวันและก็กลางคืนแน่นอนนะครับผมกล้องเลนส์ที่สองนะครับก็จะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนั่นเองนะครับผมภาพมุมกว้างตัวนี้ก็สามารถถ่ายภาพได้กว้างมากๆเลยนะครับอยู่ที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับเวลาเราไปเที่ยวนะครับกับเพื่อนๆกับแก๊งนะครับกับครอบครัวที่มี จำนวนคนเยอะๆนะครับอยากถ่ายรูปรวมนะครับผมแล้วเราไม่สามารถที่จะเดินถอยหลังได้นะครับผมสามารถสลับเป็นเลนส์ตัว Ultra Wide ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถเก็บได้ทั้งคนเก็บได้ทั้งวิวนะครับไม่มีใครหลุดเฟรมแน่นอนนะครับผม แล้วก็กล้องตัวต่อไปนะครับจะเป็นเลนส์ macro นะครับสามารถถ่ายวัตถุระยะใกล้ๆได้นะครับผม สามถึงห้า เซนติเมตรเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ส่องพระนะครับเกสรดอกไม้วัตถุขนาดเล็กนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น มดนะครับแมลงต่างๆเนาะ แล้วก็นะครับจะมีเลนส์ Depth Sensor นะครับวัดระยะนะครับผมเลนส์นี้จะสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามและมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทำให้การตัดขอบนะครับผมเบลอฉากหลังได้อย่างเป็นมืออาชีพมากนั่นเองนะครับผม โอเค อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแฟลชหนึ่งดวงนะครับ ช่วยในการถ่ายภาพในที่มืดได้นั่นเองนะครับผม พลิกกันมานะครับด้านหน้านะครับจะเป็นกล้องนะครับเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้สวยอย่างเป็นธรรมชาตินะครับมี เอ ไอ Beauty นะครับปรับแต่งใบหน้าให้ดูเรียบเนียนนะครับอ่อนเยาว์ได้นะครับผมปรับกรามนะครับใบหน้าตาโตได้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเซลฟี่ได้อย่างสวยอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับผม Performance นะครับตัวนี้มันจะตัวก่อนนะครับผมมันจะมีสองเวอร์ชันนะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับตัว Helio นะครับ จี สามสิบห้า นะครับ ซี พี ยู ตัวนั้นก็ เป็นสายสำหรับทำงานทั่วไปนะครับเล่นทั่วไปนะครับผมแล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับรุ่นที่สองนะครับ เอ หนึ่งสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้จะสามารถเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมประมวลผลกราฟิกได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับตัว ซี พี ยู ที่ใหม่แล้วก็เร็วแรงมากกว่านั่นเองนะครับเป็น ซี พี ยู Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้ Exynos แปดห้าศูนย์ เนี่ยประมวลผลประมวลผลเร็วขึ้นนะครับผมการใช้งานด้านกราฟิกเร็วขึ้นนะครับทำให้เรา เล่นแอปนะครับหรือว่าสลับแอปไปมาได้เร็วขึ้นนะครับเปิดแอปได้เร็วขึ้นแล้วก็เล่นเกมได้อย่างไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวเก่านะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เอาไปเล่นเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมนะครับตัวแรมที่มีมากถึงสี่กิกะไบต์นะครับแรมสี่ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานแอปพลิเคชันนะครับสลับแอปไปมานะครับก็ดูไหลลื่นนะครับไม่มีสะดุดเนาะแล้วก็ รอมนะครับที่มีมาให้มากถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิกตัวนี้ก็สามารถเก็บภาพนะครับได้จุใจนะครับหลายหมื่นรูปนะครับหรือว่าจะเป็นเก็บแอปเก็บ เพลงหรือว่าจะเก็บเกมต่างๆตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้อย่างจุใจแน่นอนนะครับผม สำหรับใครที่ไม่พอนะครับสำหรับหน่วยความจำตัวนี้สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับผมหนึ่งเทราไบต์ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเก็บภาพได้เป็นแสนๆรูปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเก็บไฟล์วิดีโอนะครับหรือว่าไฟล์หนังนะครับได้ถึงห้าร้อยเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวหนึ่งเทราไบต์ตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นตัวอื่นนะครับจะไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับสำหรับตัว เอ สิบสอง นั้นสามารถทำได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่าเปลี่ยน ซี พี ยู ใหม่แล้วนะครับก็ให้นะครับแบตเตอรี่นะครับการใช้งานที่มีมากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับไม่ติดขัดแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถรองรับชาร์จเร็วได้นะครับที่ สิบห้า วัตต์เนาะแบต ห้าพัน เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันยังไงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี เอ ไอ คอยเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของเรานั่นเองนะครับผมว่าตัวไหนจะปิดใช้งานบ้างนะครับเราใช้งานแอปอะไรมากกว่ากันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะช่วยจัดสรรพลังงานนะครับให้เรานะครับสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C แล้วนะครับจะชาร์จแบตด้านไหนก็ได้นะครับผมจะเป็น ยู เอส บี ตัวใหม่แล้วนะครับผม มาพร้อมกับตัว รูหูฟังนะครับ สามจุดห้า มม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับด้านนี้ด้านขวานะครับก็จะมี ปุ่ม volume นะครับก็คือ ปรับเพิ่มลดเสียงนั่นเองแล้วก็ปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิดแล้วก็ปุ่มสแกนนิ้วในตัวนั่นเองนะครับผม สำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับผมหนึ่งเลยนะครับคนที่ต้องการเริ่มต้นใช้สมาร์ทโฟนนะครับผมอย่างเช่นน้องๆหนูๆนะครับเริ่มต้นเนาะแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่า คุณลุงคุณน้านะครับคุณป้าคุณอาเนาะตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับเพราะว่าตัวจะเป็น สมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แรงมากนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยเขาได้สเปคที่ดีมากๆเลยนะครับในตลาดสมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้ก็จะ สนนราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลูกค้าได้ หน้าจอใหญ่แบตเยอะแรมสี่กิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับกล้องหลังสี่ตัวนะครับเลนส์หลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลและมีเลนส์ ultra wide นะครับตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะครับที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่เริ่มต้นแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ ได้สเปคที่ครอบคลุมนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ตอบตอบโจทย์นะครับมากๆเลย สี่เก้าเก้าสิบเก้า นะครับลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยได้ตัวเครื่อง Galaxy เอ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็ทางเรานะครับจะมีของแถมให้อีกด้วยนะครับผมเป็น โปรโมชั่นนะครับวันนี้มี power bank นะครับ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ให้นะครับมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ power bank หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ลูกค้าสามารถ ใช้งาน ระหว่างการเดินทางได้นะครับอย่างเช่นเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับระหว่างทางแบตหมดก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับผมมี Screen Care นะครับผมตัวนี้ก็ ครอบคลุมเก้าสิบวันนะครับผมมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยเอ่อเก้าสิบวันเนี่ยตัวนี้ก็จะประมาณสามเดือนเนาะถ้าลูกค้ามีการมาเคลมหน้าจอแตกนะครับก็เสียค่าดำเนิน หนึ่งพัน บาทนะครับผมหน้าจอต้องเปิดเครื่องต้องเปิดติดนะครับเครื่องไม่งอนั่นเองนะครับผมสามารถเคลมได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ มี Super Seven Care Plus นะครับตัวนี้ประกันตัวเครื่องจากหนึ่งปีเป็นสองปีนั่นเองนะครับผมเข้าสู่บานาน่าที่ไหนก็ได้นะครับทั่วประเทศนะครับได้ทุกที่เลยนะครับผม โปรวันนี้นะครับก็จะมีของแถมให้ตามนี้นะครับมีทั้งประกันจอแตกประกันเครื่องสองปี มีส่งฟรีให้นะครับชำระเงินปลายทางได้นะครับไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมแน่นอนนะครับผมสะดวกปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถ ที่จะ ตัวนี้นะครับก็จะมี service นะครับของทาง Samsung ให้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy Blue นะครับ Butler Blue นะครับตัวนี้ก็มีเครื่องให้ใช้ระหว่างซ่อมได้นะครับมีจองคิวซ่อมนะครับได้นะครับผมมี call center นะครับที่คอยให้คำปรึกษานะครับผมหนึ่งสองแปดสองนะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มีบริการ door to door นะครับสามารถที่จะส่ง เครื่องนะครับอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถส่งเครื่องซ่อมได้นะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านนั่นเองนะครับผมจะมีเราจะมีขนส่งไปรับเครื่องกับลูกค้านะครับมาส่งที่ศูนย์ให้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากนะครับผม สำหรับสถานการณ์แบบนี้เนาะ โอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะมาบอกเล่านะครับเพียง ตัว เอ หนึ่งสอง นะครับเป็นเพียงเป็นสเปคนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับเหมาะสำหรับใครนะครับผมราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็สำหรับใครที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับส่วนลดของแถมนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ไม่อยากสั่งเองนะครับสามารถ inbox เข้ามาได้นะครับทางเราจะดำเนินการให้นะครับลูกค้ารอรับเครื่องแล้วก็รอจ่ายตังค์ที่บ้านได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลากันไปก่อนแล้วนะครับก็จะมาเจอกันใหม่ช่วงเวลา สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็กลับมาติดตามกันนะครับว่า สี่โมงเย็นจะมีอะไรมาบอกเล่ากันต่อนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ <coughs> ไม่จะพูดอะไร